ตั้งแต่หกโมงจะออกจากห้องให้ได้เลยจะพาหลานไปว่ายน้ำยื้อจนหน้าหน้าหงิกแล้วอ่ะในห้องบอกว่าเอ้ยพระอาทิตย์มันยังไม่ตกมันถ่ายไม่สวย
นั่นแหละเนี่ย มีสีดวงมา
มันมันไม่มีมุกไหนแล้วต้องเข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ถ้าเรื่องนี้หลุดยกเลิกหมดทันทีก็คือ cancel หมด
เป็นคนเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ แต่เรื่องนี้คือแบบอยู่สุด
ๆ วันนี้แบบน้องเราได้แบบมีคนดีๆคนนึงแบบเอาน้องเราไปดูแลแล้วเขาก็คงดูแลได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกเหมือนหมดห่วงเหมือนแบบพี่เราแบบเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแบบมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะให้เข้าใจกันไปในทุกๆโมเมนต์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตลอดไปอะค่ะ
กบไม่เคยทำให้พีทไม่สบายใจเลยแพรก็เลยคิดว่าเออคนนี้แหละที่แบบดูแลเพื่อนเราได้
แล้วถ้าวันไหนทะเลาะกันก็มาย้อนดู YouTube วันนี้คือวันที่แบบเขามีความสุขกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดไม่ออกเลยตอนนั้นเห็นแล้วก็ดีใจกับลูกจนพูดไม่ออกในเมื่อสองคนรักกันก็ จะฝาก ก็ต้องเรียกลูกพีทนะเนาะดูแลแก้มบุ๋มด้วยแล้วก็ขอให้รักกันไปตลอด นานๆ